สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับ เฮามาฮอดแล้วพี่น้อง ตลาด
ฉลองกรุง
ฉลองกรุงนะครับ บ้า มาฮอดมามืดตึบแท้เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ทางเข้าเป็นเลยเซเว่นอีเลฟเว่นมานิดนึงกันบ่ เออ เปิดไฟจังสีได้ไหม ไปขี่เข้าไปเลยเฮาบัดนี้ ไปเบิ่งสถานการณ์กันนะพี่น้อง
สังกะสีเด้อเว้ย
เนี่ยมันอีหยังนี่เนาะ กิ๊กเล่นงิ้วติ เฮ้ยจังได๋ บ่แม่นเว้ย เครื่องเล่นติ โอ้ สิได้มาเมืองอยู่ตัวนี่แหม
อุกกาบาตบ่
แม่นหยังนอนี่เนาะ
อุกกาบาต
โอ้ แนวกิน แนวกิน แนวกิน
อุกกาบาตเด้
อุกกาบาตซะอีก ปาดทางแหม ทางจะได้ <laughs> โอ้ย ดวงจันทร์พี่น้อง ตอนนี้เข้ามาดวงจันทร์เนาะครับเนาะ
โอ้ เสียบปากกล้วยก็ดีเลย
โอ้ เปิดไฟสูงอีก เปิดไฟสูงอีก
เหลื่อมตาเขา
ไม่เหลื่อมตาก็ตามเขา บ่เป็นหยังดอก ไทยเดียวกันอยู่ดิ เอ้ย บาดเนี่ย มันสิไปจอดไสล่ะเนาะ บาดนี้
ปีดเถอะ
คือเปิด เดี๋ยวได้อีก โอ้ เดี๋ยวเขาต้องไปถามมันคือกันว่า เวทีให้เอาตังค์ใส่เนาะ
ลงก่อน
พี่น้องครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมลงก่อน อันดับแรกเขาต้องยับไปอีกเนี่ย พุ่นไหม ยับไปอีกพุ่นไหม เออ ยับไปทางหน้าพุ่นไหม เออ บัดนี้ ป่ากล้วยเลยเฮา ไม่จังได อ้าว จอดนี่แหละ ฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหย นี่ เวทีตั้งฝั่งไหนครับพี่ ข้างใน ข้างในพุ่นบ่ครับ โอ้ แสดงว่าตรงนี้บ่แม่น โอ้ ปาดโถ มาฮอดแล้วครับ ฮอดแต่ป่ากล้วยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ ไฟหรี่เขาขาดข้างหนึ่งตัวนั้นไหม <coughs> ตลาดหยังเกาะ โอ้ ฉลองกรุง <laughs> เฮ้ย ลุยๆ ไปเอารถมาไป ไปเอารถมาน่าสิเบิ่งให้ไป พี้ละเฮา เข้าพี้เลย พี้แล้วว่าเข้าพี้ละเฮา เฮามาจับจองมองหาที่นั่งก่อนหมู่เลยพี่น้องครับ โอ้ย อาจารย์เบิร์ดฮอดแล้วตัวนี้แม่ ป๊าด เพียรถอาจารย์เบิร์ดพี่น้องอาจสิมืด มืดจักหน่อยนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม ขอบอยากถ่ายเนาะ ขอบอยากถ่าย ขอบอยากถ่าย ขอโทษขออภัยจักหน่อยนะครับผม พี่ โอ้ พี่นะ <coughs> มาแล้วรถเฮาพุ่นนะ ว้าว ได้การเลยครับ มาแล้ว โอ้ เจินเทินเลย สุดยอดเลย เข้ามาทางในพี่ เออ พี่เลย พี่เลย ลุย พี่นะครับ อาจารย์เบิร์ดมาฮอดแล้ว โอ้ นี่รถอาจารย์เบิร์ดครับ ว้าว เอานี่ละเฮา เพราะว่าตะเว็นขึ้นก็สิฮ่มพอดี ฮ่มบ่คิดว่า เดี๋ยวไปจอดใกล้เพิ่นไหล เออ เข้าไปอีก เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง อีก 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 โอเค โอ้ ไฟท้ายคืองามแท้ว่ะ ว้าว โอเค โอเค ประมาณนี้ละ โอ้ เครื่องบินขึ้นแล้วพี่น้อง เครื่องบิน โอ้ย เครื่องบินก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ตลาดฉลองกรุงเนาะครับผม ถือว่า นี่รถอาจารย์เบิร์ดคันขาวๆนี่ เอ้า ดับเครื่องแม่ เขาเจ้านอนอยู่ในรถ เขาเจ้าสิอยากไล่เขาเด้ เพิ่นสิไปจอดพุ่นบ่ ในป่าพุ่นบ่ ถอยหลังเขาพุ่นบ่ ออกบ่ได้ยามนั้น
รถบัสไปได้บ่
หือ ได้ บักสูงหนึ่งเนาะ จอดพุ่น ยามออกมันออกยากเด้ ครับ มันบ่บังนี่ ยามมื้อเช้า อาศัยว่ามันบังนี่นะ ตะเว็นขึ้น
มันเน้นตะเว็นขึ้น
แม่น มันต้องขึ้นทางนี้ละ เสื้อหน้ารถ
ความน่าจะเป็นได้เยอะนี่
หน้าเลียนมา
ว่ากะอย่างเดียวเลย
แม่นนี่ล่ะ
ขึ้นทางปีเดียว
บ่ มันขึ้นทางนี้ล่ะนี่ ตะเว็นมันต้องขึ้นทางนี้ล่ะพี่น้องครับ ผมคิดว่าเด้นี่ แจ๋วเลยครับ ผ่าน พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ มาฮอดจอดถึงก่อนหมู่ ฮอดดีทวีศักดิ์ <sighs> ตอนนี้เซียนลุยกำลังเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับผม เฮาต้องมีไฟฉายไว้จักอันสองอันแน่นอนลุยเนาะ
ช้อปปี้แม่นอันคาดหัวแม่นสว่าง โอ้ คักนี่ไหม
ในช้อปปี้อิหยังมันบ่จักอืดใน DIY ไหม
มันบ่ดี โอ้ มันบ่แม่นบ่ดีดอก มัน
อาจสิงุ่มมือจักหน่อยนะพี่น้องครับ ผู้เฮามา ตอนนี้ โอ้ย เป็นทางย่างตัวนี้ลุย
จอดเห็นบ่ ทางย่างเขาอีกแล้วเนาะ
เออว่ะ มันหม่องหยังน้อย ซอยตัวนี้ไหม ฮอยมอไซค์ไปอยู่นี่ไหม โอ้
ซอยเข้าบ้าน
ซอยเข้าบ้าน เขาเจ้าซอยเข้าบ้าน บ่ได้การ จอดหั่นละ จอดหั่นละ ถูกต้องละ ขอท่าละ โอ้
ไฟฉายอันแหม อัน
ตี 4
คาดหัวอันแหม
บ่แม่น ไฟฉายคาดหัว บ่แม่น ยังไต่กบนั่นบ่
บ่แม่น
แบบใดอีก
ที่มันสิเป็นคือยังแนวคาดน้อยๆ เส้นส่ำโป้มือแหม
โอ้
เปิดออกมาคือยังดวงอาทิตย์แหม เขา
บ้า
รีวิวกันอยู่
ตกหลุมเนี่ยนั่น โอ้ย เฮาไป เฮาจัดแจงแต่งที่นอนที่นั่งเฮาตั๊ว คาดว่าสิตั้งเวทีอยู่นี่ล่ะเนาะ ในเดิ่นนี่ล่ะ ที่เขาเจ้าลงไว้นี่ล่ะครับ หม่องนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาสิได้ยับรถบ่คิดว่า เอา
ยับอยู่แล้ว
มันต้องยับอยู่แล้วล่ะเนาะ ตามสเต็ป พื้นที่คือแคบแท้วะ
พู้น แต่ไปเอาผมบ่ได้ยับ
ฮะ
บ่ได้ยับมาหลังเวทีเนาะ
อิหยังเกาะ
เอาไปพุ่นสิได้ห่มกล้วยเด้
บ่เว้ย อย่าไปว่าห่ม อย่าไปว่าห่ม เซา ตะเว็นสิขึ้นนี้นี่เฮ้ย ตะเว็นสิขึ้นมามุมนี่พอดี นี่ตึกนี่พอดี สองสามตึกนี่ นะพี่น้องครับ จากการคาดเดาของฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ มันต้องเป็นไปตามนี้ละ ตะเว็นสิขึ้นประมาณนี้ รถเฮาก็สิห่มมาปุ๊บ แม่นบ่ พอห่มปุ๊บแล้ว โอ้ย ห่มตั๊วเนาะ เดี๋ยว เปิดรถแล้วบ่ บ่ได้ล็อก ล็อกก็บ่ได้รถ โอ้ รถก็บ่ได้ล็อก เฮาลองจัดหม่องนอนหม่องนั่งเฮาลองเบิ่ง โอ้โห ปิด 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 ยุงหลาย ยุงหลาย ว้า เอาท่านะพี่น้องครับ เบิ่งเด้อ ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์มาฮอดแล้วสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องครับ มาเปิดบ่ได้อีก จั่งใดเนาะ เกือบ นั่น เดี๋ยวๆๆ ยุงหลาย ยุงหลาย โอ้ บาด เนี่ย จวดเลยบาดนี่ โอ้ย อดบาน ตะกี้เขาก็เปิดเนาะ นี่ได้พี่น้องครับ ไฟข้างรถฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ อันนี้เป็นการรีวิวไฟข้างรถนะครับ โอ้โหย มาแจ้งคักแท้ลุย สิแจ้งโพด ปาด วันสปอตไลท์บัดนี้ แต่สปอตไลท์แล้วเนาะ เป็น LED เนาะ พุ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งระยะไฟที่มันส่องออกมาเนาะ เพีย โอ้ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย เบิ่งระยะที่ไฟส่องออกมาเนาะ บ่แม่นแคบๆ เด้พี่น้องนะพุ้น ว้า เข้าท่านะครับ ไฟข้างรถของเฮา บ่มีหม่องเสียบปลั๊กตัวนี้ไหม มีบ่ เสาไฟน่ะไหม เสาทางหน้าน่ะ คือว่ามันเป็นตลาดอยู่ดิ หม่องอาจารย์เบิร์ดไหม หม่องอาจารย์เบิร์ด ไปเบิ่ง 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 เฮาอาศัยใช้ไฟเพิ่นพร้อมเนาะ เสียบปลั๊กเสียบหยัง ซั่วสิแจ้ง ซั่วสิฮอด 6 โมง ซั่วเวทีสิมาฮอด โอ้ มันได้หลายเติบอยู่เด้ เนาะ อันนี้ นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ ฮะ โอ้ มันมีแต่คัทเอาท์ซื่อๆ ตัวนี่แหม บ่มี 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 โอ้ย
ต่อสายเลย
บ่
ต่อปุ๊บก็จะเปิดกันแบบ
บ่ โอ้ย บ่กล้าต่อ <laughs> มันสิช็อต มีฝั่งเดียวติ ว้า อาจารย์เบิร์ดลงนอนคักนอนเนี่ย เบิ่งฝั่งทางนี้เฮา เดี๋ยวไปเห็นไฟรถเฮาเนาะพี่น้องครับ โอ้ มาฮอดจอดถึงก่อนหมู่ รีวิวก่อนหมู่เลยครับ แบบมืดตึ๊บ พี่น้องก็บ่เห็นหยังดอก มีแต่ได้ยินแต่เสียงผมนี่แหละเว้า บัดนี้เฮาก็สิไปนอนเด้ครับพี่น้อง บัดนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไป เฮาขึ้นไปหาหลับหานอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันจักหน่อยครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่หม่องนอนเฮามื้อนี้เนาะครับ มาตรฐานพี่น้อง โอ้ย ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ฮอดกะลาพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ ขออนุญาตอาบน้ำนอนก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ